สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีเมษ ลัคนาเมษการทำนายนะคะ มีทั้งหมด สาม part นะคะ โสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่นะคะ โอเค เริ่มกันที่คนโสดก่อนเลยนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณ คนโสด เมษโสด เมษโสด Temperance นะคะ Nine of Cups Devil High Priestess แล้วก็ Knight of Pentacles นะคะ โอเค ค่อนข้างเด่นเลยนะคะ ว่าคุณมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาชอบ คนมาจีบนะคะ พบเจอคนใหม่ๆนะคะ พบเจอคนใหม่ๆ แต่ในขณะเดียวกันคุณอาจจะยังคงพันธนาการอยู่กับใครบางคนนะคะ หรือตกหลุมรักหรือรักใครบางคนที่อาจจะแสดงออกไม่ได้นะคะ แสดงออกไปไม่ได้นะคะ เปิดเผยไม่ได้ เป็นความรักที่ต้องเก็บเอาไว้ในส่วนลึกของหัวใจนะคะ คนใหม่เนี่ยมีเข้ามามากกว่าหนึ่งคนนะ อืม โอเค ต่อไปนะคะ ฝั่งคนที่คุณนะคะ รักเขารู้สึกกับเขาแต่เปิดเผยไม่ได้ในสถานการณ์ความรักของคนคนนั้นเป็นยังไง สามไม้เท้านะคะ Ace of Pentacles เจ็ดเหรียญ Death and Rebirth แล้วก็ Judgment นะคะ ฝั่งของตัวเขาเองนะคะ มีการยุติหรือจบความสัมพันธ์ โดยที่ มีการประวิงเวลากันมาในระยะเวลาหนึ่งแล้ว ดูแลกันมาระยะเวลาหนึ่งแล้ว ดูสถานการณ์กันระยะเวลาหนึ่งจนรู้สึกว่ามันอาจจะถึงเวลาที่จะต้องแยกย้ายไปทางของใครของมันนะคะ ต้อง move on ต้องเดินหน้าต่อ มีการให้โอกาสกันมาในหลายๆครั้งแล้วแต่ไม่ค่อย work นะคะ เลยต้องยุติหรือหยุดตรงนั้นแล้วก็เดินหน้าต่อไปนะคะ หยุดปัญหาตรงนั้นลงเนาะ ส่วนเขาเนี่ยคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างในวันที่ สิบหกถึงสามสิบ นี้นะคะ ยังคิดถึงยัง ยังรู้สึกบางอย่างกับคุณอยู่ไหมนะคะ Page of Swords นะคะ หกถ้วยยังคงคิดถึงนะ ยังคิดถึงยังหวั่นไหวนะคะ และอยากที่จะมีการติดต่อพูดคุยกับคุณ ปรับความเข้าใจหรืออยากวนกลับมาหาคุณนั่นเอง ในที่นี้ชาวธาตุลมธาตุน้ำค่อนข้างเด่นนะคะ กุมเมถุนหรือตุลนะคะ มีนกรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะ ส่วนตัวคุณนะคะ คิดและรู้สึกยังไงกับเขา Hermit รู้สึกคิดถึงดูเขาอยู่ห่างๆ หรืออาจจะมีการส่องบ้าง ยังรักอยู่นะคะ ยังรักเขาอยู่คิดถึงช่วงเวลาเก่าๆ บางคนในที่นี้รู้นะคะว่าเขาเนี่ยน่าจะ คอมมิตเมนต์กับใครอยู่ หรือคบกับใครอยู่นั่นเอง แต่เรายังรู้สึก ห่วงใยเขา เราเป็นห่วงเขา เขามีความสุขแล้วก็แฮปปี้ แต่เรารู้สึกว่า เราก็ยังมีความรู้สึกที่ดีให้กับเขาอยู่ใดๆ คุณก็ยังมีความรู้สึกในในเชิงบวก ให้กับเขาแต่แค่อยู่ในมุมของตัวเองเท่านั้นเองนะคะ ต่อไป ข้อความ ข้อความจากเขานะคะ ถึงคุณ ในตอนนั้นน่ะ มันยังไม่ใช่เวลาที่ใช่ของเราสองคนนะ ที่เรารู้จักกัน เรารู้สึกดีต่อกันมันเลยจะต้องมีการแยกย้ายกันไป นะคะ ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่ฉันต้องฮีลใจตัวเองแล้วแหละ แล้วมันเป็นความรู้สึกที่ฉันรู้สึกว่า คนที่ที่จะเข้าใจฉันก็น่าจะเป็นคุณอะไรอย่างเงี้ย อืม อันนี้คือข้อความจากเขาเนาะ ฉันขอให้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันแตกต่างออกไปนะคะ คือ จากเวลาที่ไม่ใช่ให้เป็นเวลาที่ใช่ จากการที่ฉันจะต้องไปฮีลิ่งกับคนคนนั้นที่สุดท้ายแล้วก็ไปต่อไม่ได้ ก็อยากที่จะให้เป็นคุณยืนอยู่ตรงนี้แทนประมาณนั้น นะคะ ต่อไปบทสรุป บทสรุปคนโสดนะคะ จะยังไงต่อไปล่ะ สองดาบ ความรู้สึกสับสนทั้งคนใหม่และคนในใจที่มีเกณฑ์จะวนเข้ามานะคะ หวั่นไหวไปหมด <coughs> กลัวผิดหวัง กลัวผิดหวัง กลัวผิดพลาดนะคะ มีความรู้สึกกังวลในใจค่อนข้างจะเยอะ ยังกอดเก็บคนคนนั้นอยู่เต็มหัวใจนะคะ แต่ก็กังวลแบบคิดเยอะคิดมากเหมือนกันว่าการที่เขากลับมาเนี่ย มันจะยังไงนะคะ เขาจะกลับมาเล่นกับความรู้สึกเราอีกไหม หรือจะทำให้เราต้องเจ็บช้ำน้ำใจอีกหรือเปล่านะคะ ไพ่ความรักนะ <coughs> คุณคู่ควรที่จะได้รับความรักเนาะ Getting to know each other แล้วก็ let your friend help you ทำความรู้จักกันให้มากขึ้น อ่ะ พูดง่ายๆว่าไพ่บอกว่าถ้ามีคนใหม่เข้ามาคุณก็สามารถเปิดใจได้ ถ้าคุณอยากจะเปิดใจนะ เป็นเพื่อนกันไปนะคะ เป็นเพื่อนคุยกันไปก่อนก็ได้นะคะ อย่างน้อย ก็เปิดโอกาสให้ตัวเอง คนคนนี้อาจจะเข้ามาในลักษณะของเพื่อนของเพื่อน ผ่านเพื่อนอีกทีหนึ่งนะคะ และขอให้ตัวคุณนั้น เห็นถึงคุณค่าของตัวเองด้วยนะคะ โอเคนะคะ เอ่อ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ เอ่อ กดไลค์เนาะ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เอ่อ ขออวยพรเนาะ คนที่กดไลค์เนี่ยขอให้แบบเจอคนรักที่ดีเข้ามากดแชร์เนี่ยก็ขอให้เจอกับคนที่ จะดำเนิน ในเส้นทางของความรักไปได้อย่างมั่นคง กด subscribe เนี่ยขอให้คนคนที่เข้ามาเนี่ยเป็นเนื้อคู่หรือคู่แท้ของคุณนะคะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สถานการณ์ความรักจะเป็นยังไง ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะคะ ไพ่ฝั่งคุณแปดไม้เท้าสามถ้วยนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคนใหม่ๆอีกนะคะ ผ่านจากเพื่อนของเพื่อนนะคะ งานสังสรรค์นะคะ งานปาร์ตี้ งานมงคลใดๆก็แล้วแต่ที่มีคนเยอะๆนะคะ คุณมีเกณฑ์จะเจอคนใหม่ ชาวธาตุลมและธาตุน้ำค่อนข้างเด่น นะคะ กุมเมถุนหรือตุลนะคะ มีนกรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์แต่กับความสัมพันธ์ปัจจุบันของคุณกับคนคุยเนี่ย มันเริ่มจะมีความกังวล มีความระแวง มีความรู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นคงนะคะ กับเขา ด้วยพฤติการหรือคำพูดบางอย่างที่เขาแสดงออกมานะคะ มันมีแรงกดดัน มันมีความรู้สึกแบบ เรื่องของความพร้อม เรื่องของความไม่มั่นคงทางความรู้สึกที่แบบถูกจับตามอง หรือคุณอาจจะจับตามองเขาก็ตามนะคะ มีความอึดอัดนิดนึงนะ สำหรับคนคุย ส่วนฝั่งเขานะคะ เป็นยังไง เก้าดาบ เครียด กังวล รู้สึกว่าเขาเนี่ยค่อนข้างจะทุ่มเทกับคุณค่อนข้างเยอะ และเขารู้สึกว่าสถานการณ์ ความสัมพันธ์น่ะ มันมีคนหนึ่งที่ให้มากกว่า อีกคนหนึ่งเอาแต่รับ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สมดุล เขามองว่าในความสัมพันธ์เนี้ยที่เขามีต่อคุณเนี่ย เขามีความซีเรียสนะ เขามีความจริงจังนะ แต่เขารู้สึกว่าต้องรับมือกับอะไรที่ ที่ต้องมีการปรับเปลี่ยนเรื่อยๆ ในเรื่องของอารมณ์ ความรู้สึก เดี๋ยวก็ขึ้นขึ้นลงลง สามวันดี สี่วันไข้นะคะ มันดูไม่มีอะไรที่มั่นคงได้เลย สำหรับ สำหรับความรู้สึกที่ ที่เขารู้สึกใน ในช่วงนี้นะคะ ต่อไป เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง Strength นะคะ The Fool เขาเองเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะ เขาก็พยายามจะให้พื้นที่นะคะ คือจะไม่พยายามจุกจิกหรืออะไรมากไป ทั้งๆที่ตัวเขาเขารู้ตัวเองว่า เขาอาจจะเป็นคนจุกจิกหรือรู้สึกว่า control ค่อนข้างจะเยอะ เมื่อเวลาที่เขาชอบใครสักคน นะคะ แต่พอเขาให้พื้นที่กับคุณ ให้อิสระกับคุณเยอะเนี่ย มันกลายเป็นว่าเขาคิดผิดหรือเปล่านะคะ เขารู้สึกว่าคุณใช้โอกาสตรงนี้หรือพื้นที่ตรงนี้ในการทำอะไรบางอย่างที่ ที่ไม่เห็นคุณค่าเขาหรือไม่ใส่ใจเขาไม่สนใจเขา เขารู้สึกเจ็บปวดกับสิ่งที่เขาให้ไปหรือพยายาม ที่จะทำให้กับคุณนะคะ ส่วนคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง แปดเหรียญ คุณก็รับรู้ได้ถึงสิ่งที่เขาทุ่มเทหรือพยายามมาแต่บางทีเนี่ยคุณรู้สึกว่ามันก็เป็นปัญหานิดนึง นะคะ มันเป็นปัญหา มันเป็นความปวดหัวในใจของคุณ ถามว่าคุณรู้สึกดีกับเขาไหม ใช่ คุณก็รู้สึกดีกับเขานะ แต่เหลือตรงที่ความพร้อมนะ ความพร้อมของความสัมพันธ์นะ ตัวคุณเองเนี่ย ดูเหมือนจะไม่ได้แค่รู้สึกดีกับเขาแค่คนเดียวด้วยไง นะคะ บอกว่าอาจจะมี feeling ที่หวั่นไหวกับคนใหม่ที่จะเข้ามาในช่วงนี้นะคะ โอเค บทสรุปนะคะ สองดาบ ระวังในเรื่องราวของการสื่อสารนะคะ การสื่อสารที่มีโอกาสทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยห่างกันไปนะคะ แล้วแก้ปัญหาอะไรได้ค่อนข้างจะยากนะคะ ระวังอารมณ์ในเรื่องของคำพูด การสื่อสารอย่างมากเลยนะ เพราะโอกาสจะจบความสัมพันธ์จากเนี่ย จากเรื่องของการพูดคุยเนี่ยสูงมากๆ แต่ใดๆคือคุณก็มีโอกาสที่จะเจอคนใหม่ด้วยไงนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ด้วยประเด็น passion นะคะ เนี่ยความรู้สึกนะคะ attraction แรงดึงดูด แล้วก็เคมีระหว่างคุณกับคนคุยปัจจุบันเนี่ย มัน มันมีนะ แต่มันไม่ได้มากพอที่จะทำให้ ให้หยุดกับเขาหรือว่า ให้พัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ มันเป็นความรู้สึกที่เรายังต้องการความสนุกสนาน เรายังต้องการอิสระ ยังต้องการอะไรสิ่ง สิ่งใหม่ๆ หรือ ความลันลาอยู่ ดังนั้นโอกาสที่จะ commitment เนี่ยมันค่อนข้างจะยากเนาะ โอเค ยังไงขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ การกดไลค์เนาะ ขอให้เจอความรักดีๆ กดแชร์ ขอให้เจอกับความรักที่มีโอกาสไปต่อนะคะ เอ่อ แล้วก็กด subscribe เนี่ย ขอให้ เจอคนที่ใช่สักทีนะคะ เจอคนที่ใช่สักที โอเค ขอบคุณค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่นะคะ สถานการณ์ความรัก ของคุณจะเป็นยังไง ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะ ไพ่ในฝั่งคุณนะคะ สองไม้เท้า The Fool The Star นะคะ โอเค ขออีกสัก สองใบ Death หกถ้วย โอเค โอเค ในช่วงนี้นะคะ ชาวธาตุน้ำและธาตุไฟค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ จะเป็นคนรักด้วยแล้วก็เป็นเรื่องของงานด้วยนะคะ มีนกรกฎหรือพิจิกเมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ช่วงนี้อารมณ์ feeling ของความเป็นตัวตนของคุณค่อนข้างจะสูงนะคะ ความรักทางไกล หรือต้องห่างกันหรือไม่ได้อยู่ด้วยกันในบ้านเดียวกันเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของระยะทางความเชื่อใจนะคะ แล้วก็อ่อนไหวต่อสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาด้วยนะคะ เพราะช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะ มีอิสระค่อนข้างจะเยอะนะ อิสระค่อนข้างเยอะ บางที กังวลนะ ถ้าใช้ความรู้สึกในเรื่องของความอ่อนไหวเยอะเกินไปมันอาจจะอยู่ในจุดที่มีความเสี่ยง เสี่ยงที่จะนอกใจ เสี่ยงที่ ความสัมพันธ์เนี่ยจะมีปัญหาได้เลย แต่ใดๆนะคะ โอกาสมีไหม มี เกิดปัญหาขึ้นอย่างฉับพลันนะคะ ปัญหาขึ้นอย่างฉับพลันแล้วอาจจะเดินจากกันไปโดยแบบ ไม่ทันตั้งตัวเลยอะ มัน มันจบอย่างไวมาก ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก แต่ใดๆคุณสามารถยื้อความสัมพันธ์เอาไว้ได้ในที่สุดนะคะ ยื้อความสัมพันธ์เอาไว้ได้เนาะ ต่อไป สถานการณ์ความรักคนรักของคุณเป็นยังไงบ้าง ฝั่งคนรักนะคะ สี่ดาบ สิบไม้เท้า โอเค อืม นั่นไง Tower เหตุจะเกิดมาจากเขานะคะ ก็จะไปรับรู้มาว่า โอเค คุณดูแบบหลั่นล้าผิดปกติ แล้วมีคนมาติดพัน มีคนมายุ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขารู้สึกว่าเขารับไม่ได้นะคะ ช่วงแรกๆเนี่ย ของ เอ่อ คำทำนายก็คือ สิบหก เนาะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด นะคะ มันเกิดอาการนิ่งๆ ตัวเขาอ่ะ ก็จะแบบทบทวนทำนั่นทำนี่ เขารู้สึกว่าเขาต้องแบกภาระหรือแบกความคิดแบกคำพูดเอาไว้เยอะมากๆ เขาไม่ได้พูดออกไปว่าเขาไม่โอเคนะ ในเรื่องของการใช้ชีวิตของคุณในช่วงนี้มันดูหลั่นล้า มันดูคล้ายๆคนโสดเลยอะ อืม ซึ่งในตัวเขา เขาแบกทุกอย่างไว้หมด เขารู้สึกว่าเขาหนักอยู่ฝ่ายเดียว แล้วดันมาเจอกับเรื่องราวที่มันตังหงิดตังหงิดใจนะคะ เกี่ยวกับคนเข้ามาหรือคุณมีความหลั่นล้ามากมากเป็นพิเศษนะคะ ระเบิดอาจจะลงได้จากฝั่งเขา แล้วเขาจะยุติแบบรวดเร็ว ด้วยอารมณ์เป็นหลักนะคะ ด้วยอารมณ์เป็นหลัก แต่ใดๆอย่างที่บอกค่ะว่าคุณสามารถที่จะยื้อความสัมพันธ์กลับมาได้ในท้ายที่สุด แต่ทางที่ดีกว่านั้นคือไม่ให้มันเกิดขึ้นตั้งแต่แรกดีกว่านะคะ ความคิดความรู้สึกนะคะ ที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงบ้าง เจ็ดเหรียญเขาดูคุณอยู่ห่างๆนะ อย่างห่วงๆ พฤติการของคุณ พฤติกรรมของคุณ การใช้ชีวิตนะคะ ทั้ง เอ่อ โลกโซเชียลมีเดียส่องอะไรต่างๆ เขาดูหมด แล้วเขารู้สึกว่าช่วงหลังๆเนี่ย คุณทำให้เขารู้สึกว่าผิดหวังในตัวคุณค่อนข้างเยอะ แล้วเขากลัวในเรื่องราวของการถูกหักหลัง เรื่องราวของมือที่สาม แล้วเขาไม่โอเคกับเรื่องนั้นมากๆ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขารู้สึกว่าคุณปิดบังเขาหรือมีกำแพง หรือในทางกลับกัน ตัวเขานะคะ รู้สึกนึกคิดอะไรก็เลือกที่จะไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยเจรจาออกมามากเท่าไหร่นะคะ โอเค จะมีดราม่าในท้ายที่สุดนะคะ ฝั่งคุณนะคะ คิดและรู้สึกยังไงกับเขา The Moon หกเหรียญ คุณก็พยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ คุณเองก็รู้สึกผิดกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น คุณรู้สึกผิดจริงๆ ทั้งต่อการกระทำของตัวเองนะคะ และต่อสิ่งที่คนรักของคุณรู้สึกต่อคุณด้วย ยังไงยังไงคุณก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหานะคะ พยายามจะเคลียร์ใจ เพราะคุณเองก็ยังรักเขาอยู่นะคะ คุณพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองในระดับหนึ่งไม่ทั้งหมดนะ เพื่อที่จะเริ่มความสัมพันธ์ด้วยกันใหม่อีกครั้งนะคะ โอเค บทสรุป Knight of Pentacles นะคะ ระวังในเรื่องของคนใหม่ที่จะเข้ามาด้วยเสน่ห์อันร้อนแรงของคุณ ซึ่งอาจจะทำให้คนรักค่อนข้างจะคิดเยอะคิดมากนะคะ อาจจะมาแค่แบบกดไลค์แต่เขาก็เริ่มคิดแล้วว่ามันต้องมีจุดเริ่มต้นอะไรหรือเปล่านะคะ เหตุ ปัญหาอาจจะเกิดขึ้นมาอย่างกระทันหันต้อง คือมันต้องง้ออ่ะ อืม อาจจะระวังไม่ทันนะคะ Passion นะคะ Keep an open mind นะคะ เปิดใจนะคะ พูดคุยซึ่งกันและกัน หยุดยั้งนะคะ ลดลงนิดนึงในเรื่องของความเฟลิร์ตความสนุกสนาน เอามาใช้กับคนรักบ้าง นะคะ อย่าใช้แต่แบบข้างนอก ข้างนอกอย่างเดียวไปหมดเนาะ โอเคค่ะ คลิปของเมษก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อวยพรให้คนที่กดไลค์เนี่ย ผ่านความนะคะ ปัญหาในความสัมพันธ์ไปได้ด้วยดี กดแชร์ก็ขอให้ความสัมพันธ์กลับมา มั่นคงอีกครั้ง และกด subscribe เป็นความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน ไม่ว่าปัญหาอะไรเข้ามาเนี่ย จะผ่านไปได้อย่างราบรื่นในทุกๆครั้งเสมอไปนะคะ สวัสดีค่ะ